มาเจอนักเลงเจ้าถิ่น แต่เก่งไม่จริงวิ่งกลับบ้านละโอ้ยกลับมาก่อน ยังไม่ได้คุยกันเลย กูมาตั้งนานแล้ว จะรีบไปไหน หันหลังมาก่อน หันหน้ามา เออ กลับมาแล้วๆจะรีบไปไหน จะรีบไปไหน อ้าว คุยด้วยก็ไม่คุยด้วย มาดิ มาคุยกันก่อน จะรีบไปไหนเนี่ย ชื่ออะไรยังไม่ได้รู้จักชื่อเลย เดินกลับบ้านเฉยเลย มาบอกว่าฉันบ้านฉันอยู่ตรงนี้นะ อย่าไปยุ่งใช่ไหม โอ้โห ชีวิต เดี๋ยว เดินไปก็บอกเลยนะว่า ตรงนี้บ้านฉันที่ฉันนะ เดินไปตลอดทางเลย ฉี่ตลอดทางเลย ดู วิ่งกลับบ้านเฉยเลยนั่น โอ้ คุยกันยังไม่ทันได้รู้เรื่องเลย ไปซะละ ใจคออะ จะถามสักหน่อยเถอะว่าชื่ออะไรก็ไม่ยอมบอก มาถึงก็บอกเฉยๆว่า บ้านฉันอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งกลับไปเลย <sighs> ชีวิต บ้านของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็อยากบอกว่าบ้านของเขาอยู่ตรงนี้นะ อย่ามาล้ำเส้นบ้านเขานะ <laughs> พี่ด็อก